ไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไทยอุบลรถซิ่งครับวันนี้ เราจะพาไปดูรถสิบล้อรถเทรลเลอร์รถหัวลากกำลังจะข้ามไปด่านพรมแดน ที่ด่าน มุกดาหารนะครับ เขาสิไปเบิ่งกันครับรถจอดเลี่ยงไล่บักหลายเลยครับนี่ไป เขาสิไปนับเบิ่งว่ามีจะขั้นครับ นี่สะหวันนะเขตครับเลี้ยวขวา ไป ล่อขามด่านนะครับรถขนสินค้านะครับ เออโอ้คุณครับสิบล้อมีแต่ ครบช้าซาช้าซาครับ ไปเรื่อยๆครับโอ้ แบบหลายเลยครับล่อขามด่านเห็นไหมครับ นี่ โอ้โหแบบเยอะเลยครับ รถสินขนสินค้านะอ๋อนี่เป็นคอนเทนเนอร์ครับนี่ อันนี้เป็นรถน้ำมันครับโอ้โหจอดบักหลายเลย ถ้าขอไปช่องนี้บ้าง นี่ครับ ไทยอุบลรถซิ่งพามาดูครับมีแต่รถเทรลเลอร์รถหัวลากทั้งนั้นเลยครับ ลอกขามด่านครับ ไปได้ปะ เข้ากับสิไปบ่ได้กันเข้าต้องยูเทิร์นออกมาปะ ไปหอหน้าด้านหน้าจะมีแอร์นะครับรถโดยสารรถยนต์ส่วนบุคคลรถบรรทุก นาเซ็ตล่อเฮดพาสปอร์ตนะครับนี่ หรือล่อด้านเปิดปะเขาเปิดเป็นเวลาปะ นี่ครับ รถแบบหลายเลยครับรถสินค้า โอ้โหยาวเหยียดเลยครับ ยังขามบ่ได้ครับผม ด่านยังบ่เปิด อ่านี่ครับด่าน พรมแดน มุกดาหารครับ นี่โอ้ด่านนี้บ่เปิดครับผม โอ้รถล่อเลี่ยงไล่เลยครับ ผมใส่เบิ้งรถสิบล้อนะครับเยอะแยะมากมายครับ นี่ไทยอุบลรถซิ่งพามาเบิ้งครับ สำหรับ ไฟสีขามด้านนะครับ เยอะแยะเลยครับคุณนะโอ้มีในขั้นงามๆด่านพรมแดนครับเอ โอ้มันเหมือนขามมาจากฟังผุนนะครับ โอ้ หลายแห้งครับ เทรลเลอร์หัวลากแมนเบิร์ดครับอยู่นี่ครับ
ลงส่งของ
โอ้อันนี้รถน้ำมัน นี่ครับโอ้นี่รถของลาวไทยลาว สวรรค์เวกัส โอ้โห หลายแห้งครับ ฮีโน่ส่วนมากมีแต่รถใหม่ๆนะครับสีขามไปฟังคุณได้ ฮีโน่หลายครับฮีโน่มีฮีโน่อีซูครับ โอ้โห นี่ก็ฮีโน่ครับเมกเอ่อ วิกเตอร์ห้าร้อยครับอันนี้อีซูสามหกศูนย์ครับ สามหกศูนย์จะหลาย โอ้หลายแห้งครับ โอ้ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับเข้ามามาเบิ้งรถจะข้ามไปด้าน พรมแดน สวรรค์เวกัสครับ สะหวันนะเขต นี่ครับเมื่อกี้เขาออกจากด้านมากครับ มาเบิ้งรถขนรถครับอันนี้ นี่ รถแก่รถครับ มาเบิ้งกันครับ อันนี้รถรถโม่ปูนครับรถขี่คุยตัวนี้ เดี๋ยวไปเบิ้งครับผมพาสิพาไปเบิ้งรถรถแก่รถครับ ถ่ายอยู่บนรถซิ่งครับ สิพาไปเบิ้งแนวแปลกๆครับเกี่ยวกับรถ นี่ครับข้างหน้าเจอแล้วครับ เจอแล้วเจอแล้วครับ นี่ คันนี้คันนี้ยังบ่แก่อย่างครับคันนี้เป็นสิบล้อธรรมดาครับนานครับคันข้างหน้าครับ รถตู้ครับ ไผบอกว่าเป็นรถสิบล้อ หามเอื้อนว่ารถสิบล้อเด็ดขาดนะครับรถตู้ครับไปเบิ่งกันครับ <laughs> นี่ รถตู้ครับ <laughs> อันนี้รถตู้ครับ สิบล้อแก้ตู้ครับเดี๋ยวให้เบิ่งอีกขั้นหนึ่งข้างหน้าครับ ขั้นนี้รถไถครับนี่ ขั้นนี้ปกติเขาเคยเห็นอยู่ครับ เขาเคยเห็นอยู่ เทเลอร์แก้รถไถครับ นี่ นั่นครับขั้นนี้ขั้นหนึ่งครับ ขั้นนั้นเป็นแก้รถปิกอัพ นี่ครับ ผมให้เบิ้งขั้นนี้ขั้นนี้ปกติครับ ผมเห็นเบิ้งขั้นนี้ครับนี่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  เอารถขึ้นรถครับ <laughs> นี่ คุณ โอ้ประหยัดแห้ง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับขอบคุณยอดผู้ติดตามนะครับอยากให้เขาไทยอีหยังคลิปคลิปหน้าคอมเมนต์ คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย